โจ๊กปรินซ์บางรักขายมานานกว่า 60 ปี ความอร่อยระดับมิชลินการันตี 5 ปีซ้อน ทุกคนคะวันนี้นะคะแป้งมีร้านโจ๊กมาฝากอีกแล้วค่ะ กับร้านโจ๊กปรินซ์นะคะ ของดีย่านบางรัก ขายมานานมากกว่า 60 ปีแล้ว ความอร่อยของเขาเนี่ยระดับรางวัลมิชลินการันตี 5 ปีซ้อนเลย ร้านนี้นะคะจะเป็นโจ๊กสูตรโบราณสไตล์จีนกวางตุ้งค่ะ คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีแล้วก็ทำโดยใช้เตาถ่านนะคะ กลิ่นจะหอมเป็นเอกลักษณ์เลย ลูกค้าก็คือแน่นมากค่ะ วันนี้จัดมาเลย 2 ชามจุกๆจ้า ชามนี้นะคะเป็นโจ๊กหมูล้วนบวกไข่เยี่ยวม้าค่ะ เนื้อโจ๊กเนียนละเอียดมาก หมูก้อนชิ้นโตๆดีงามสุดๆนะคะ มาแบบจัดเต็มค่ะ ใส่ปาท่องโก๋กับหมี่กรอบหน่อยอร่อยกินเพลินเลยจ้า ชามต่อมานะคะ เกาเหลารวมบวกไข่ลวกบวกไข่เยี่ยวม้า ชามนี้มาแบบเครื่องแน่นๆเลยค่ะ ไม่เน้นเนื้อโจ๊กมากนะคะ จะใส่มาด้วยนิดหน่อยแต่ว่าอร่อยเหมือนกันเลย แนะนำให้มาลองจ้า ร้านโจ๊กปรินซ์บางรักนะคะ เปิดทุกวันเวลา 6 โมงถึงบ่ายโมง แล้วก็บ่าย 3 ถึง 5 ทุ่ม ทั้ง 2 รอบถ้าหมดก่อนก็เก็บก่อนนะคะ อย่าลืมแวะไปลองชิมกันดูนะ